สวัสดีครับผม คืนนี้ผมก็จะมาหัดเขียน code Arduino นะครับ ผมก็เวลาที่ผมหลังจากที่ผมว่างนะครับ จากงานนะครับหมายถึงว่างานซ่อมงานอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมก็จะมาหัดเขียน โปรแกรม Arduino นะครับหรือว่าเขียนโค้ดนะครับหัดเขียนเพื่อที่จะเผื่อว่ามันจะมีประโยชน์นะครับ เพื่อที่จะ เอาไว้ใช้งาน ถ้ามันเกิดประโยชน์นะครับถ้าเราเข้าใจมันนะครับผมโอเค ไม่เสียเวลานะครับผมก็จะมาเริ่มนะครับผมจะ ยังจะไม่ใช้ ลองของจริงนะครับสำหรับผู้หัดใหม่ก็ แนะนำนะครับเข้าไปที่ Google นะพิมพ์ Tinkercad นะครับแต่ของผมได้ดาวน์โหลดมาแล้วนะครับสำหรับโปรแกรม Tinkercad นะครับ ถ้าใครยัง ไม่เคยเล่นก็ลองหัดเล่นดูนะครับพิมพ์ Tinkercad นะครับเข้าไปตัวนี้นะครับก็พิมพ์ใน Google นี่แหละครับโอเคแต่ของผมเนี่ยผมจะมาเปิดในนี้เลยนะครับผมดาวน์โหลดโปรแกรมมาแล้วนะครับจะได้ง่ายๆนะครับ เข้าไปแล้วก็ใส่เข้าไปล็อกอินนะครับใช้ Gmail ของเราล็อกอินก็ได้นะครับผมแต่ผมล็อกอินแล้วนะครับ พอเข้ามานะครับ ก็มาเลือกตรง Create นี้นะครับ จริงๆผมก็ทำอยู่น่าจะหลายคลิปอยู่นะครับ จริงๆแล้วก็มีอาจารย์เก่งๆเยอะแยะมากมายนะครับพูดถึงว่าช่องผมก็มีหลากหลายนะครับผมก็อยากจะให้รู้ถึงว่า ช่องผมนั้นก็ทำนู่นทำนี่นะครับเยอะแยะมากมายนะครับ ก็อยากให้เป็นประโยชน์นั่นเองนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับหรือว่ารู้ว่า ทำคลิปทำช่องเนี่ยทำอะไรเป็นมั่งแต่ละคนเนาะเรามีความสามารถด้านไหนอะไรประมาณนี้นะครับก็ ใช้มันให้เกิดประโยชน์นั่นเองนะครับผมเข้ามาก็หลังจากเลือก ไอ้ circuit แล้วก็มันจะมาหน้านี้นะครับผม คราวนี้ สำหรับ การเข้ามาใช้ โปรแกรม Tinkercad นี่ก็ ที่จริงมันเป็นเว็บไซต์นะครับถ้าเราไม่อยากเข้าไปใน Google แล้วก็ดาวน์โหลดมาเลยนะครับผมดาวน์โหลดโปรแกรมมาเลยนะครับผม เข้ามาสมมติว่าหน้านี้นะครับแล้วก็ทีแรกก็ไม่รู้จะทำอะไรสมมติว่ามือใหม่แล้วไม่รู้จะทำอะไรนะครับสำหรับมือใหม่เลยนะครับ เราก็ดูของเขาไปก่อนนั่นเองเราจะเอาตัวที่มันสำเร็จแล้วที่เขาต่อวงจรอะไรให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อันนี้สำหรับมือใหม่เลยนะครับผมจะมาเลือกตรงนี้นะครับ จะมาเลือกตรง basic นี้นะครับผมจะเลือกตรงนี้นะครับอ๋อนี่ครับทั้งหมดเลยนะครับผม นี่นะครับที่เขาสร้างไว้ให้เรานะครับ สำหรับมือใหม่เลยนะครับเราจะมาเล่นตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้มันจะมีแต่บอร์ดกับ ไอตัว photo board นะครับมันทำแบบอะไรเนี่ย breadboard อะไรไม่รู้นะครับ มันคงแต่ยังไม่เคยใช้ตัวนี้นะไม่สนใจนะครับผมเอาตัวนี้นะครับเริ่มต้นตัวนี้ก่อนเราจะค่อยๆไล่ๆลงไปเรื่อยนะครับศึกษาโปรแกรมไปเรื่อยนะครับ ผมเองก็ จริงๆก็พอมีพื้นฐานอยู่บ้างนะครับในเรื่องการใช้ ฟังก์ชันหรือว่าพวกคำสั่งต่างๆนะครับผมก็พอมีพื้นฐานมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เลย ก็เลยอาจจะ พอไปได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเค ตัวนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับตรงนี้นะครับนี่ผมลากมานะครับ Blink นะครับผม ชื่อโปรแกรมเขา Blink นะครับ Blink ก็คือ Blink เนี่ยไม่รู้แปลว่าอะไรนะแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเป็นไฟกระพริบนะครับ เดี๋ยวเอางี้ดีกว่า เข้ามาที่ Google ดีกว่า ผมอาจจะ ไม่ฉลาดนะครับผมจะเลือกแปลภาษานะครับผมจะเลือกแปลภาษา นะครับ แปลภาษาก็คือ Blink เนี่ยมันแปลว่าอะไรนะผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษเนาะ Blink Blink เขียนยังไง B L I N K นะครับผม Blink เนี่ยมันแปลว่าอะไรเนาะ นะครับ B นะครับ B L B L I นะ I N K เนาะ กระพริบตานะครับคำว่า blink เนี่ยก็คือกระพริบตานะครับเขาแปลออกมาแล้วนะครับ มันก็คงเป็นไฟกระพริบนั่นแหละครับเนาะ พอลากมาแล้วนะครับหลังจากที่ผมลากมาแล้วเนี่ยเราซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับเราจะเรียนรู้โปรแกรมง่ายๆก่อนละกันนะครับนะมันก็จะมีนะครับมีบอร์ดนะครับ มีบอร์ด Arduino นะครับเป็นจำลองเนาะเป็นรูปจำลองนะครับผมแล้วก็จะมี LED แล้วก็มี R นะครับมี R ค่าเท่าไหร่220 โอห์มนะครับเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนค่าได้นะครับแต่ว่าตาม แต่ถามว่า ไฟที่ออกมาจากบอร์ดก็คือไฟ5โวลต์นะครับเพราะว่าไฟเลี้ยงก็คือไฟ5โวลต์นะครับ output ก็เป็น5โวลต์นะครับก็เลยเขาคงคำนวณมาก็คือใช้ R 220โวลต์นั่นเองนะครับสำหรับหลอด LED นะครับ โอเค Blink ก็คือกระพริบนะครับสรุปง่ายๆคือกระพริบนะครับพอได้มาแล้วคราวนี้เราจะไปเรียนรู้โค้ดกันนะครับเราจะกด Simulate เลยก็ได้นะครับแต่คราวนี้ความจริงแล้วผมก็ ต้องมาดูโค้ดก่อนนะครับว่าเขาเขียนยังไงเนาะ แล้วเราค่อยมาแก้เอาสำหรับมือใหม่นะครับมาแก้พอเรารู้บรรทัดอะไรต่างๆนะครับ ไอตัวที่สีแดงๆเนี่ยตรงสีแดงเนี่ยเป็นคอมเมนต์นะครับผมจะเดี๋ยวมันจะงงนะผมจะเอาออกก่อนนะครับผมจะลบออก ตัวสีแดงเราจะลบออกก็ได้นะครับที่มี slash slash เนี่ยนะครับ คราวนี้ก็เขาก็จะขึ้นต้นด้วย void setup นะครับฟังก์ชัน setup ก็คือ ผมเอาตอนที่ผมเข้าใจเนาะก็คือ pin mode นะครับกำหนด pin mode LED built in output built in หมายความว่า LED ที่อยู่ภายในนะครับภายในบอร์ดนะครับก็คือเจ้าตัวนี้นะครับความจริงแล้วตัวนี้นะครับเดี๋ยว นี่เนี่ยฉันจะซูมให้ดูนะครับที่เขียน L เนี่ยนะครับนี่ จริงๆแล้วตัวนี้คือหลอด LED built in นะครับที่เขาหมายความว่ายังไง หมายความว่า built in นะครับ แต่ครั้นี้มันก็ต่อออกขา 13 เหมือนกันนะครับถ้าใครอยากจะให้มันจะใช้ LED ภายนอกก็ต่อขา 13 แล้วกันนะครับเป็นที่เป็น output นะครับ แล้วก็ต่อกับกาวนะครับหมายความว่าเราก็ต้องเขียนคำสั่งให้มันเป็น high นะครับเพราะว่า มันจะได้ครบวงจรนะครับพอจ่ายไฟบวกมันก็จะผ่าน LED มาลงกาวนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวมาดูโค้ดใหม่ เป็น high จริงไหมนะครับ มาดูกันว่าจะให้มันเป็น high จริงไหมนะครับ มาดูโค้ดนะครับ Pin mode LED built in output กำหนดเป็น output นะครับ LED built in ก็คือขา 13 นั่นแหละ ความจริงเราจะกำหนดเป็นขา 13 ก็ได้นะครับ แต่คราวนี้โค้ดเนี่ยเขากำหนดมาคำว่า LED built in เนี่ยหมายถึงขา 13 นั่นเอง แต่ถ้าเราไม่ต่อขา 13 หลอดไอ้เจ้า L ตัวนี้มันก็จะติดนะครับพอมี built in ภายในอยู่แล้วมันหมายความว่า หลอด LED ที่อยู่ภายในหมายถึงตัวเนี้ยตัว L เนี่ยเลข L โอเค ผ่านไปนะครับมาที่ void loop นะครับ void loop ก็ ในฟังก์ชัน loop นี่ก็ digital write นะครับ LED built in high ครับอันดับแรกเนี่ยพอมาถึงฟังก์ชัน loop เนี่ย ก็ ให้ LED built in เนี่ยมีค่าเป็น high นะครับก็คือขา3เนี่ยเป็น high คือมีไฟบวกออกมานั่นเองนะครับ ในจังหวะที่เป็น high เนี่ยหลอด LED ก็จะติด ใช่ไหมครับ จากนั้นก็หน่วงเวลานะครับ delay 1000 millisec นะครับนี่ครับรอ 1,000 millisecond นะครับ millisec ก็ 1,000 millisec ก็คือ 1 วินาทีนั่นแหละ1,000 millisec นะครับผม พอหน่วงเวลา 1 วินาทีปั๊บนะครับ Digital Write LED built in low นะครับ ตอนนี้ขา 13 ก็จะมีค่าเป็น low นะครับ ก็คือ 0 โวลต์นะครับ 0 โวลต์กับกาวก็คือไม่ต่างศักก็คือหลอด LED ก็จะดับนั่นเองนะครับ แล้วก็หน่วงเวลาอีก 1 วินาทีนะครับผมก็สลับกันไป พอหน่วงเวลา1วินาทีมันก็จะโดดมาบน loop นั่นเอง ก็จะโดดมาบรรทัดนี้นะครับ ก็จะเปิด เปิดแล้วก็หน่วงเวลา 1 วิแล้วก็ดับ 1 วิประมาณนี้วนไปนะครับก็เรียกวน loop นะครับผม เราเรียนง่ายๆก่อนนะครับ ถามว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาดู การแสดงผลของมันก่อนดีกว่า ก่อนที่เราจะแก้นะครับง่ายๆนะครับ ผมกด start simulation นะครับกดปึ้งนะครับ เนี่ยสังเกตหลอดนี้กับหลอดนี้นะครับ ติดพร้อมกันที่จริงมันต่อร่วมกันนั่นแหละครับ ถ้าใครไม่มีหลอดอันนี้ก็ถ้าใครมีแต่บอร์ดก็จะมันก็จะกระพริบเห็นในหลอดเล็กๆอันนี้นะครับนี่ นี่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 ตัว L เนี่ยมันกระพริบแมบแมบแมบอยู่นี่นะครับ ผม นะ อาจารย์นี่ก็กระพริบนะครับเนี่ยซูมเข้าไปดูก็ได้เนี่ยนี่ นะครับ ติด1วิดับ1วินะครับผมนะ อ่ะคราวนี้ปิดก่อนนะครับ stop ก่อนคราวนี้เรามาดูโค้ดใหม่นะครับผม มาดูโค้ดใหม่คราวนี้ในเมื่อมันดับ1วิติด1วิใช่ไหมครับเราก็ ลดลงนะครับ ลดลง เอาสัก300นะครับ ถ้าจะลดลงกว่านี้เดี๋ยวจะมองไม่เห็นนะถ้าของจริงมันจะมองเห็นนะครับ แต่ถ้าอันนี้กลัวจะถ้าดูผ่าน simulate มันก็จะมอง ดูยากนะครับผมจะใช้ประมาณสัก300นะครับ 300 <coughs> millisec นั่นเองนะครับ <coughs> 300 millisec นะครับมาคราวนี้เราก็จะมา simulate กันนะครับ มันก็จะกระพริบไวขึ้นใช่ไหมครับเห็นไหมครับเนี่ยทั้งสองหลอดเนี่ยกระพริบไวขึ้นอ่ะให้ดูใกล้ๆอ่ะ เนี่ยแมบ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 นะถ้าร้อยก็คงจะดูยากนิดนึงนะครับ แต่รู้ว่ามันกระพริบนะครับผม โอเค ประมาณนี้นะครับง่ายๆก่อนนะครับผม การเขียนโค้ดนะครับผม นะ บางทีเราจะไม่เขียน built in ก็ได้นะครับ เขียนขา 13 ก็ได้นะครับ เลข 13 output ผมจะลองดูนะฮะ13 output จะได้ไหม จะลองดูนะ ผมอาจจะทำไม่ถูกก็ได้ แต่ผมจะลองดู ผมจะไม่ใช้คำว่า built in แล้วกันนะ ผมจะเขียนว่า 13 ได้ไหม 13 เลย แล้วกำหนด 13 เลยนะครับผม จะได้ไหม มันจะ error ไหมนะครับผม 13 ต้องเขียน 13 เหมือนกันนะครับ นี่ครับขา 13 นะครับอ้าวทำให้ขา 13 ครับ ซูมเข้ามานะครับ นี่ออกขา 13 นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่ ออกขา 13 นี่นะครับ อ่ะ คราวนี้เราก็ลอง simulate ดูนะ ได้ไหม error ไหม นั่นไม่ error นะครับ ได้นะครับผม ได้นะครับผมนะ นี่กระพริบได้แล้วครับ นี่ ขา 13 ก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่าขา 13 ก็ได้นะครับ นี่ครับเราลองเล่นดูนะครับ มันก็ ถ้าเก่ง ถ้าเราเรียนรู้ไปเรื่อยๆ แล้วก็ ดูของคนนั้นคนนี้นะครับ ดูช่องคนนู้นคนนี้ ผมก็ทำอย่างนี้แหละครับ เรียนรู้ไหมถ้าไม่รู้ผม ก็เข้าไปแชทถามใน Chat GPT นะครับChat GPT ก็จะรู้แล้วก็สามารถ <coughs> อธิบายให้เราพอเข้าใจได้นะครับ แต่ก็ นะอย่างน้อยก็จะมีพื้นฐานนิดนึงนะครับ ว่าความเป็นไปเป็นมามันยังไงนะครับ หมายถึงว่า โค้ดหรือคำสั่งหรือว่าฟังก์ชันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเอาสมมติว่าผมเปิดโปรแกรม Arduino มานะครับลองดูนะ เดี๋ยวแป๊บนึงรอสักครู่นะครับ ผมก็ไม่ได้เก่งนะครับ ผมหัดเขียนนั่นเองนะครับ แต่ว่าก็ในเมื่อเราเป็น คนทำคลิปใช่ไหมครับก็เขาเรียกกันว่ายูทูบเบอร์นะครับ ก็หาอะไรทำประมาณนี้เนาะเวลาว่างอะไรประมาณนี้ครับ ก็หลากหลายนะครับ จริงๆยังไม่ได้มีคอนเทนต์อะไรที่ตายตัวนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าว่างๆก่อนนะครับ จะได้ไม่งงนะครับ เปิดหน้าว่างๆก่อนสมมติเป็นหน้าว่างๆนะครับ สมมติเราเปิดมาใหม่ๆเลยเราลงโปรแกรมใหม่ๆเลย Arduino เนี่ย เปิดหน้าว่างๆมาก่อน มันก็จะมีให้เราเรียนรู้นะครับ มันก็ดีนะครับ มันก็ดีอย่างหนึ่งแต่ว่าเราจะอยู่ที่คนว่าจะเข้าใจไหมนะครับ ตอนนี้หน้าว่างๆนะครับ เปิดปกติแล้ว Arduino ถ้าลงโปรแกรมใหม่ๆก็จะมาหน้านี้เลยนะครับเขาจะให้มา2ฟังก์ชันนี้เลยนะครับ จะต้องมีความจำเป็นที่จะต้องมีในโปรแกรมนะครับผม ถ้าอยากรู้เพิ่มเติมก็มาที่ Help นี่นะครับ มาที่ Help แล้วก็มาที่reference นะครับ reference มันก็จะมี บอกเราบ้างนะครับ อย่างสมมติพวก คำสั่งต่างๆนะครับ ว่าอะไรมันยังไงนะครับผม อย่าว่ากันครับ บางทีผมก็ใช้ภาษาที่ไม่ถูกต้อง แต่ก็อยากจะทำนะครับเพราะผมชอบนะครับจริงๆมันผมไม่รู้เหมือนกับผมอธิบายยาก แต่ว่าเราพอเราทำแล้วมันทำได้นะครับ ผมเท่าที่ผมลองทำแต่ละ แต่ละลองทำดูเนี่ยหัดเล่นดูเนี่ย นะครับ ก็ทำได้นะครับ แล้วก็สามารถแก้โค้ดสมมติได้โค้ดของเขามาประกอบของเขามาอะไรก็แก้แล้วก็เอาฟังก์ชันเอา โค้ดตัวนั้นตัวนี้มาใส่สลับกันนะครับ แล้วมันทำงานตามที่เราต้องการได้แค่นั้นเอง การเรียนรู้จริง ๆ อาจจะไม่เริ่มต้นจากศูนย์เลยเหมือนผมเนี่ย ผมก็โดดไปเลย ผมอยากเล่นตอนไหนผมก็เล่นไปแล้วก็ แล้วค่อยกลับมาเรียนรู้พื้นฐานก็ได้นะครับ แล้วแต่ผมว่ามันไม่มีอะไรตัวนะครับ อย่างตอนนี้ดิจิตอล I/O ก็คือ ขาดิจิตอลนะครับ มันจะมีฝั่งดิจิตอลกับอนาล็อกใช่ไหมครับเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นอนาล็อกนะครับ เราสามารถกดเข้าไปแล้วเราก็ดูโค้ดตัวอย่างได้นะครับ แต่มันก็เป็นภาษาอังกฤษเนาะ นะครับ ถ้ามีพื้นฐานจะเข้าใจนะครับ จริงๆแล้ว มันอธิบายยากเหมือนกัน ผมเองก็คงไม่ได้เจาะลึกมากมายขนาดนั้น ก็ถ้าใครพอมีพื้นฐานเนี่ยผมว่าไม่ยากนะครับ พอมีพื้นฐานก็สามารถเรียนรู้ต่อยอดได้นั่นเองนะครับเราสามารถสร้าง อะไรเล่นนะครับ โปรแกรมมันว่ามีประโยชน์ เพราะว่าผมเองก็เป็นช่างอยู่แล้วเนาะผมก็หาความรู้นะครับ เพิ่มเติมแค่นั้นเองนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็มาทำคลิปนะครับ เพื่อจะ แบ่งปันกัน สำหรับคนที่ มีความรู้เท่าผมสมมติว่าพอมีความรู้บ้างพอมีพื้นฐานในการเขียนโค้ดบ้างอะไรประมาณนี้เนาะ ก็จะมาต่อยอดกันนะครับ เรียนรู้บอกกล่าวกันประมาณนี้นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ผมจะไม่ทำยาวแล้วกันเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวครับผมสำหรับคลิปหน้าผมก็จะทำ แนะนำ เล่นตัวใหม่ไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> จะเล่นแบบจำลองก่อนนะครับ แล้วก็ จะไปหัดเขียนของจริง แล้วก็กะว่ามัน <coughs> อันไหนไม่มีประโยชน์ก็จะมาทำคลิปแล้วกันนะครับ ผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับสวัสดีครับ